ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสรรหามาฟังอย่าลืมกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้เอดมินด้วยนะคะ สนับสนุนค่าน้ำชาให้ผู้แปลได้ที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยเจ้ากะ ทะลุมิติมาเป็นภรรยาของพรานป่าพร้อมกับลูกเฝด แปลโดยสรรหามาฟัง บทที่สามสิบเปลี่ยนชื่อของเหอต้าหูและเหอเอ้อหู ซูหลี่คิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าพวกเราเรียนเขียนชื่อกันเถอะ เหอต้าหูตื่นเต้นกล่าวว่าเช่นนั้นข้าจะเขียนเหอต้าหูเพราะเหอต้าหูคือชื่อของข้า เหอเอ้อหูพูดซ้ำเช่นกันว่าเช่นนั้นข้าก็จะเขียนเหอเอ้อหูเพราะเหอเอ้อหูคือชื่อของข้า ซูหลี่อดไม่ได้ที่จะกระตุกมุมปากเมื่อได้ยินชื่อโบราณทั้งสองนี้ถ้าพวกเขาไปเรียนในอนาคตชื่อทั้งสองนี้คงไม่เหมาะแน่ เหอหยูเฟิงเป็นคนตั้งชื่อต้าหูกับเอ้อหูเขาไม่ได้เรียนหนังสือมากนักเขาเลยคิดว่าคำว่าหูฟังดูแข็งแกร่งเพราะหูแปลว่าเสือราชาแห่งผืนป่า นอกจากนี้ชื่อของเด็กๆในหมู่บ้านก็ยิ่งฟังไม่ได้ขึ้นเรื่อยๆเช่นเอ้อโกเอ้อหนิวเถี่ยต้านเป็นต้น ผู้เฒ่าในหมู่บ้านบอกว่าชื่อยิ่งแย่ยิ่งเลี้ยงได้ง่าย ซูหลี่กล่าวว่าต้าหูเอ้อหูใช้เป็นชื่อเล่นก็ได้แต่พวกเจ้าจะต้องมีชื่อใหม่เพื่อใช้ศึกษาเล่าเรียน เหอเอ้อหูกอดแขนซูหลี่แล้วพูดว่าเช่นนั้นท่านแม่ก็ตั้งชื่อใหม่ให้พวกเราสิขอรับ ซูหลี่พยักหน้าอืมขอแม่คิดก่อนนะ สองพี่น้องเกยคางไว้บนมือมองดูซูหลี่ด้วยความคาดหวัง ซูหลี่ชี้ไปที่เหอต้าหูแล้วพูดว่าชื่อเจ้าคือเหอชิงเหยา และชี้ไปที่เหอเอ้อหูแล้วพูดว่าชื่อเจ้าคือเหอชิงมู่ ที่มาของชื่อพวกเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากสำนวนจีน เหอชิงเหยา เหอชิงมู่ สองพี่น้องต่างท่องชื่อของตัวเอง พวกเจ้าชอบหรือไม่ซูหลี่ถามด้วยความกังวล พูดตามตรงนี้เป็นครั้งแรกที่เธอตั้งชื่อให้ใครสักคน เหอชิงเหยาและเหอชิงมู่พยักหน้าแรงๆชอบมากเลยขอรับ เหอชิงมู่เอาตัวมาแนบแขนซูหลี่ท่านแม่ชื่อที่ท่านแม่ตั้งให้พวกเราเพราะกว่าชื่อที่ท่านพ่อตั้งให้อีก ซูหลี่อมยิ้มพอพ่อพวกเจ้ากลับมาแม่จะบอกเขาว่าพวกเจ้าไม่ชอบชื่อที่เขาตั้งให้ ใช่แล้วเหอชิงมู่พึมพำเบาๆมาข้าจะสอนเขียนแซ่เหอก่อน ซูหลี่หยิบถ่านแล้วเริ่มเขียนลงบนแผ่นไม้ สองพี่น้องตั้งใจมองอย่างมากกลัวว่าจะพลาดจังหวะการเขียนของซูหลี่ไปแม้แต่น้อย แม้ฝนข้างนอกจะตกหนักและละอองฝนจะโปรยปรายเข้ามาในบ้านแต่มันก็ไม่ได้ส่งผลต่อบรรยากาศที่อบอุ่นภายในบ้าน ลึกเข้าไปในภูเขา ฝนเทลงมาอย่างกระทันหันโดยที่ไม่ทันตั้งตัวแม้แต่เหอหยูเฟิงที่ออกไปข้างนอกบ่อยครั้งก็ยังบอกไม่ได้ว่าจะมีฝนตกในครั้งนี้ด้วยความเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันทำให้เหอหยูเฟิงไม่มีทางเลือกนอกจากต้องหลบอยู่ภายในถ้ำเขาไม่ทันได้ตั้งตัวจึงตกอยู่ในสภาพที่น่าเวทนาอย่างมากเสื้อผ้าของเขาเปียกโชกไปหมดเขาจึงทำได้แค่หาเศษกิ่งไม้จากภายนอกมาจุดไฟเท่านั้น แม้กิ่งไม้เหล่านี้จะเปียกฝนแต่สำหรับเหอยูเฟิงที่เอาชีวิตรอดอยู่ในป่ามาหลายปีมันก็เป็นเพียงเรื่องง่ายดาย เหอยูเฟิงก่อกองฟืนและจุดไฟด้วยหินเหล็กไฟที่เขาพกติดตัวมา แสงไฟส่องกระทบใบหน้าของเขาในขณะนี้สีหน้าของเขาดูเย็นชาไม่มีความอ่อนโยนแบบที่เขามีตอนอยู่กับลูกๆที่บ้าน เนื่องจากเสื้อผ้าของเขายังคงเปียกโชกไปด้วยน้ำเหอยูเฟิงจึงถอดเสื้อผ้าออกทั้งหมดโดยไม่มีเสื้อผ้าใดๆที่จะปกคลุมร่างกายที่กำยำของเขาเขาเปลือยกายอยู่กลางอากาศแขนขาของเขามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงไหล่กว้างและหน้าอกที่สูงใหญ่แข็งแรงราวกับเสาเหล็ก มีแผลเป็นยาวที่ท้องของเขาซึ่งดูน่าเกลียดอย่างมากจากแผลเป็นนี้สามารถมองเห็นได้ว่าอาการบาดเจ็บของเจ้าของร่างกายนั้นรุนแรงแค่ไหนในตอนนั้น เหอยูเฟิงบิดน้ำออกจากเสื้อผ้าแล้วนำไปผึ่งไฟให้แห้งนอกจากนี้ยังมีกระต่ายและไก่ฟ้าอีกสองสามตัวถูกมัดไว้ข้างๆวันนี้เขาไม่ได้อะไรมากนักนอกเสียจากเหยื่อตัวเล็กๆสองสามตัวเขาไม่ได้เจอเหยื่อตัวใหญ่เลย ดังนั้นทุกครั้งเขามักจะอยู่ในภูเขาหลายวันและจะกลับหลังจากที่ล่าสัตว์ที่มีค่าได้เท่านั้น โครก ท้องของเหอยูเฟิงเริ่มร้องเสียงดังก้องเขาหยิบอาหารแห้งที่เตรียมไว้ล่วงหน้าออกจากกระเป๋าเสื้อมาทานอาหารแห้งมีไม่มากเขาจึงต้องกินอย่างประหยัดหลังจากกินจนอิ่มครึ่งท้องเขาก็หยุด เขาหยิบคันธนูและลูกศรจากด้านข้างมาเช็ดอย่างระมัดระวัง เขาแบกคันธนูและลูกศรนี้กลับมาจากสนามรบหลังจากการสู้รบทหารที่บาดเจ็บเหล่านี้จึงถูกส่งกลับบ้านก่อนออกเดินทางเขาได้นำคันธนูและลูกศรเหล่านี้กลับมาด้วย เขาเงยหน้ามองทางเข้าถ้ำข้างนอกนั้นเงียบสงัดจนน่าขนลุก ร่างของซูหลี่แล่นผ่านความคิดของเหอยูเฟิงนี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เขาไม่ได้รู้สึกโกรธแค้นเมื่อนึกถึงซูหลี่แต่ก่อนเมื่อเขาคิดถึงซูหลี่เขาก็รู้สึกโกรธแค้นราวกับมีไฟมาแผดเผา เขาสงสัยว่านางจะปฏิบัติต่อลูกๆที่บ้านด้วยดีหรือไม่เขารู้สึกว่านางเปลี่ยนไปในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาเขาไม่รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะคงอยู่นานแค่ไหนหรือบางทีนางอาจจะแค่แกล้งทำในตอนนี้เท่านั้น เหอยูเฟิงรู้สึกว่าเขาไม่เข้าใจซูหลี่เลย ในที่สุดฝนก็หยุดลงหลังจากผ่านไปหนึ่งวันหนึ่งคืน วันนี้ยังเป็นวันที่ซูหลี่ต้องไปส่งของอีกด้วยเธอตื่นมาแต่เช้าตรู่หลังจากเตรียมอาหารให้เหอชิงเหยาและเหอชิงมู่แล้วเธอก็กล่าวกำชับกับพวกเขาก่อนจะสะพายตะกร้าเตรียมตัวออกไป ในตะกร้ามีสบู่เพียงส่วนเล็กๆส่วนที่เหลือเธอได้ใส่ไว้ในพื้นที่ว่างมิติของตัวเอง เมื่อเหอชิงมู่รู้ว่าซูหลี่จะออกไปเขาก็รู้สึกลังเลและหวาดกลัวเล็กน้อยเขากลัวว่าซูหลี่จะไม่กลับมาหลังจากที่นางออกไป ท่านแม่พวกเราไปกับท่านแม่ได้หรือไม่เหอชิงมู่มองซูหลี่ด้วยสายตากระตือรือร้น แม้เหอชิงเหยาจะไม่ได้พูดอะไรแต่ดวงตาของเขาก็แสดงออกทุกอย่างแล้ว ซูหลี่ลูบหัวของพวกเขาแล้วพูดว่าแม่จะไปส่งของให้ผู้อื่นต้องเดินทางไกลไม่สะดวกที่จะพาพวกเจ้าไปด้วยถ้าพ่อเจ้ากลับมาแม่จะพาพวกเจ้าไปด้วยนะ ก็ได้น้ำเสียงของเหอชิงมู่เบาลงเล็กน้อย ซูหลี่หันไปพูดกับเหอชิงเหยาชิงเหยาถึงแม้เจ้าจะอายุเท่ากับน้องชายของเจ้าแต่แม่รู้ว่าเจ้าฉลาดกว่าชิงมู่เจ้าต้องดูแลน้องชายของเจ้าให้ดี แม้ว่าพี่น้องสองคนจะเป็นฝาแฝดกันแต่เหอชิงเหยานั้นเหนือกว่าเหอชิงมู่ในแง่ของบุคลิกภาพและสติปัญญา เหอชิงเหยาพยักหน้าอย่างแรงแล้วพูดว่าท่านแม่ไม่ต้องเป็นห่วงข้าจะดูแลน้องชายอย่างแน่นอน เหอชิงมู่เม้มปากอย่างไม่พอใจข้าไม่ต้องการใครมาดูแลข้าข้าดูแลตัวเองได้ ซูหลี่อมยิ้มและเอ่ยกำชับอย่างระมัดระวังแม่เตรียมอาหารไว้แล้วตอนกลางวันพวกเจ้าก็อุ่นมันก่อนค่อยกินคืนนี้แม่จะรีบกลับมาทำอาหารให้พวกเจ้ากินแน่นอน เหอชิงเหยาและเหอชิงมู่ยืนอยู่ที่ประตูมองดูซูหลี่จากไป ซูหลี่โบกมือให้พวกเขารีบกลับเข้าไปเร็วเข้าฝึกเขียนตัวอักษรที่บ้านนะแม่จะมาตรวจดูตอนกลับมา เท่าเจ้าขับเกวียนวัวมารออยู่ที่ทางเข้าหมู่บ้านแล้วมีเพียงหนึ่งหรือสองคนบนเกวียนเห็นได้ชัดว่ากิจการวันนี้ไม่ค่อยดีนัก เมื่อเขาเห็นซูหลี่ใบหน้าของเขาก็สว่างขึ้นก่อนที่จะขมวดคิ้ว สวัสดีตอนเช้าลุงเจ้าซูหลี่ทักทายเท่าเจ้าอย่างอ่อนหวาน ใบหน้าของเท่าเจ้าแข็งทื่อสวัสดีตอนเช้าสวัสดีตอนเช้า ซูหลี่ชี้ไปที่เกวียนวัวแล้วพูดว่าข้าขอขึ้นเกวียนของท่านไปได้หรือไม่ ดูสิเธอช่างเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนและสุภาพจริงๆเท่าเจ้ารีบพูดว่าได้สิแต่เจ้าต้องจ่ายค่าโดยสารนะ เขาหวั่นใจจริงๆว่าซูหลี่จะไม่จ่ายเหมือนครั้งที่แล้วถ้าเกิดขึ้นอีกหัวใจของเขาก็คงจะรับไม่ไหวจริงๆบทที่สามสิบเอ็ดซื้อครั้งเดียว วันนี้ที่นั่งภายในเกวียนไม่เต็มเท่าเจ้ารอสักพักจึงสังเกตว่าไม่มีใครเดินมาทางเข้าหมู่บ้านเขาจำใจต้องขับเกวียนมุ่งหน้าเข้าเมือง เมื่อพวกเธอมาถึงในเมืองซูหลี่ก็เดินไปทางศาลาหลิงหลงก่อนที่เธอจะไปถึงประตูเธอก็เห็นเย่วหญิงหญิงยืนอยู่ที่ประตูแล้วมองไปรอบๆราวกับว่ากำลังรอใครสักคนอยู่ แม่นางซูหลี่เจ้ามาเสียที เมื่อเย่วหญิงหญิงเห็นซูหลี่ก็ราวกับหมาป่าเห็นเนื้อนางอยากจะกลืนซูหลี่เข้าไปในคำเดียว เกิดอะไรขึ้นซูหลี่รู้สึกสับสนเล็กน้อย เย่วหญิงหญิงจับมือซูหลี่อย่างเอ็นดูแล้วพูดว่าขึ้นไปคุยกันข้างบนเถอะ จากนั้นนางก็หันไปหาผู้ช่วยร้านข้างๆนางแล้วพูดว่าตาบอดอยู่หรือไงรีบช่วยแม่นางซูหลี่เอาตะกร้าออกจากบ่าสิ ขอรับ ผู้ช่วยร้านตอบรับและรีบเดินไปที่ด้านข้างของซูหลี่เพื่อช่วยนางเอาตะกร้าออกจากหลัง มาตรวจสอบสินค้าก่อนเถอะซูหลี่พูด เย่วหญิงหญิงยิ้มและพูดว่าไม่ต้องตรวจหรอกข้าเชื่อใจเจ้า นางมองคนไม่เคยผิดพลาดมาก่อนซูหลี่ทำให้นางรู้สึกว่าเป็นคนที่ไม่ทำเรื่องลับๆล่อๆเช่นนั้น แม้ว่าเย่วหญิงหญิงจะพูดเช่นนั้นทว่าซูหลี่ก็ยังคงยืนกรานที่จะตรวจสอบสินค้า ท้ายที่สุดแล้วการตรวจสอบสินค้าด้วยตัวเองนั้นง่ายกว่าหากมีปัญหาอะไรในอนาคตพวกเขาก็จะได้ไม่โต้เถียงกันในเรื่องนี้เธอไม่อยากให้ทุกคนไม่พอใจกับเรื่องเล็กน้อย เย่วหญิงหญิงพูดกับผู้ช่วยร้านข้างๆนางว่าในเมื่อแม่นางซูพูดเช่นนั้นก็ดูสักหน่อย ผู้ช่วยร้านจัดการนับและยืนยันว่าสินค้าไม่มีปัญหาใดๆก่อนพยักหน้าให้เย่วหญิงหญิง ขึ้นไปดื่มชาสักหน่อยเถอะข้าจะให้คนนำเงินมาให้เจ้าเย่หญิงหญิงกล่าว ซูหลีเดินตามเย่หญิงหญิงขึ้นไปที่ชั้นสองระหว่างทางเธอก็ถามว่ายอดขายเป็นอย่างไรบ้าง เย่หญิงหญิงยังคงยิ้มแย้มและกล่าวขายดีมากเชียวหลักเราขายหมดเกลี้ยงเมื่อสองวันก่อนถ้าเจ้าไม่มาวันนี้ข้าคงต้องออกไปตามหาเจ้าเองแล้ว ซูหลีจิบชาข้าจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับเจ้าอย่างแน่นอน นี่คือเงินที่เหลือสำหรับแม่นางซูขอรับ นายบัญชีส่งเงินค่าตอบแทนของซูหลีมาให้ เอาไปให้แม่นางซูเย่หญิงหญิงกล่าว ซูหลีหยิบเงินนั้นมาและใส่ไว้ในถุงเงินหลังจากยืนยันว่าไม่มีปัญหา เย่หญิงหญิงกล่าวว่าแม่นางซูครั้งนี้เจ้าต้องส่งสินค้ามาเพิ่มอีกนะถ้าครั้งที่แล้วข้าไม่ควบคุมไว้ข้าว่ามันคงไม่พอขายแม้แต่วันเดียว ศาลาหลิงหลงยังมีสาขาย่อยอีกหลายแห่ง ตอนนี้พวกเขาเป็นเจ้าเดียวที่ขายสบู่และสบู่หอมถ้าของที่ซูหลีผลิตมาไม่เพียงพอสาขาอื่นๆก็ไม่สามารถนำไปขายได้เช่นกัน ข้าทำเพิ่มร้อยก้อนได้ซูหลีกล่าว เย่หญิงหญิงส่ายหัวแค่นี้ยังไม่พอ เจ้าต้องส่งมาอย่างน้อยสองร้อยก้อน ซูหลีส่ายศีรษะปฏิเสธร้อยก้อนภายในเจ็ดวันก็เป็นขีดจำกัดแล้วตอนนี้ข้ายังไม่มีความสามารถในการผลิตได้มากขนาดนั้นยิ่งไปกว่านั้นเจ้าสามารถขายในจำนวนที่แน่นอนทุกวันเช่นนี้เจ้าก็ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีของขายในขณะเดียวกันยังสามารถทำให้ของนั้นหายากและมีราคาแพงได้อีกด้วย แม้ว่าเธอเองก็อยากผลิตสบู่เพิ่มเพื่อหาเงินแต่ตอนนี้เธอทำคนเดียวไม่ได้ เมื่อเทียบกับเงินชีวิตของเธอสำคัญกว่า เย่หญิงหญิงถอนหายใจข้าทำเพื่อเจ้านะข้ากำลังหาโอกาสให้เจ้าทำกำไรมหาศาล เพื่อตัวเธอหรือซูหลี่แทบจะหัวเราะออกมาดังๆพวกเราทุกคนต่างก็เป็นผู้ใหญ่แล้วมีบางสิ่งที่เธอเคยเห็นมาแล้วแต่จะไม่เปิดเผย เย่หญิงหญิงและซูหลี่ตัดสินใจเกี่ยวกับสินค้าที่ต้องการในครั้งต่อไปแต่คราวนี้ซูหลี่มีข้อเสนอต่อเย่หญิงหญิง หัวหน้าเย่เจ้ามารับสินค้าเองได้หรือไม่ เธอไม่อยากเดินทางมาส่งของทุกวันจริงๆไม่ต้องพูดถึงค่าเดินทางของเธอการวิ่งเต้นแบบนี้ทุกวันมันยังทำให้เธอทำงานช้าลงอีกด้วย เย่หญิงหญิงยิ้มและพูดว่าได้สิแต่เจ้าต้องจัดหาสินค้าห้าร้อยชิ้นในคราวเดียวไม่เช่นนั้นค่าเดินทางไปกลับจะมากเกินไปสำหรับพวกเรา ห้าร้อยชิ้นด้วยความสามารถทางการผลิตของเธอตอนนี้ห้าร้อยชิ้นยังเป็นไปไม่ได้ อย่างไรก็ตามซูหลี่ไม่ได้ปฏิเสธนางทันทีแต่เธอยิ้มและพูดว่าได้พวกเจ้าสามารถมารับสินค้าได้เมื่อข้าขยายโรงงานแล้ว เย่หญิงหญิงตบมือของนางแม่นางซูโอกาสเช่นนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆในขณะที่มันขายดีอยู่ตอนนี้เจ้าก็รีบผลิตเพิ่มอีกเยอะๆเลยสิ ซูหลี่พูดว่าข้าจะคิดดูอีกที ข้ามีความคิดดีๆเย่หญิงหญิงกล่าว เจ้าก็ขายสูตรให้พวกเราสิเช่นนี้เจ้าก็จะไม่ต้องทำงานหนักเช่นนี้แล้วและเจ้ายังทำเงินได้มากมายอีกด้วย หลังจากที่ซูหลี่ขายสบู่และสบู่หอมให้พวกเขาในครั้งที่แล้วพวกเขาก็ได้จัดตั้งกลุ่มคนจำนวนมากเพื่อเริ่มค้นคว้าว่าสูตรนั้นคืออะไร หลังจากการค้นคว้ามาหลายวันพวกเขาก็ยังไม่ได้ผลลัพธ์อะไร ความสนใจของซูหลี่ถูกกระตุ้นขึ้นเมื่อได้ยินคำพูดของเย่หญิงหญิง อ้อแล้วเจ้าวางแผนจะซื้อสูตรของข้าในราคาเท่าไหร่หรือ เย่หญิงหญิงยกนิ้วสองนิ้วยี่สิบตำลึง ซูหลี่อมยิ้มและส่ายหัว นางไม่ใช่ว่ากำลังเพ้อฝันไปหรอกหรือถ้าคิดจะซื้อสูตรของเธอแค่ยี่สิบตำลึง เมื่อเย่หญิงหญิงเห็นซูหลี่ส่ายหัวนางก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วยี่สิบตำลึงก็เป็นราคาที่สูงมากแล้วเจ้าลองคำนวณสิสบู่ก้อนหนึ่งราคาเท่าไหร่ถ้าเจ้าขายสบู่ได้ร้อยก้อนเจ้าจะได้กำไรเท่าไหร่ เจ้าจะใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะได้ยี่สิบตำลึงยิ่งกว่านั้นยังมีปัจจัยที่ไม่แน่นอนเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะไม่มีใครมาซื้อของชิ้นนี้ในอีกสองวันก็ได้ถ้าไม่มีใครซื้อราคาก็จะลดลงค่าแนะนำให้เจ้ารีบขายสูตรในขณะที่มันยังเป็นที่นิยมอยู่ดีกว่า ซูหลี่พูดว่าไม่ใช่ว่าข้าไม่อยากขายสูตรแต่ข้าต้องการหุ้นส่วนพวกเราจะแบ่งรายได้จากการขายสบู่และสบู่หอมสามส่วนเจ็ดพวกเจ้าได้เจ็ดข้าได้ สาม นี่เป็นไปไม่ได้ปฏิกิริยาแรกของเย่หญิงหญิงคือการปฏิเสธ การซื้อขาดครั้งเดียวคือข้อเสนอที่ดีที่สุดของพวกเขาแต่ซูหลี่ยังกล้าที่จะขอหุ้นส่วนอีกสามในเจ็ดส่วนนางฝันไปหรือเปล่า ซูหลี่พูดว่างั้นพวกเราก็ไม่มีอะไรต้องคุยกันอีก เจ้าจะไม่คิดอีกหน่อยหรือ เย่หญิงหญิงคาดไม่ถึงว่าซูหลี่จะดื้อรั้นขนาดนี้ ซูหลี่ถามว่าข้าน่าจะเป็นคนถามเจ้ามากกว่า มุมปากของเย่หญิงหญิงกระตุก ซูหลี่มองไปที่เย่หญิงหญิงแล้วเอ่ยถามว่าเจ้ายังต้องการสบู่และสบู่หอมอีกหรือไม่ เย่หญิงหญิงปรับสภาพจิตใจของตัวเองแล้วพูดด้วยรอยยิ้มแน่นอนพวกเราสามารถพูดคุยเรื่องการซื้อสูตรได้อย่างช้าๆไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่พวกเราก็ต้องร่วมมือกันต่อไป ข้าจะให้คนเอาเงินมัดจำมาให้เจ้า ได้ หลังจากได้รับเงินมัดจำซูหลี่ก็ไม่คิดอยู่ต่ออีก เธอยังต้องซื้อวัตถุดิบไปทำสบู่ถ้าเธอยังช้าอยู่แบบนี้มันก็จะมืดเกินกว่าจะกลับแล้ว หลังจากออกจากศาลาหลิงหลงซูหลี่ก็ไปที่ร้านขายเนื้อหมูเพื่อซื้อมันหมู เย่หญิงหญิงยืนอยู่ที่หน้าต่างชั้นสองมองดูร่างที่กำลังจากไปของซูหลี่ด้วยความคิด ผู้ดูแลแลเย่พวกเราควรส่งคนไปติดตามนางหรือไม่เจ้าคะ สาวใช้คนหนึ่งเดินไปที่ด้านข้างของเย่หญิงหญิงแล้วเอ่ยถาม เย่หญิงหญิงส่ายหัวช่างเถอะปล่อยนางไป สาวใช้พูดต่อแต่นางมีสูตรสบู่และสบู่พวกเราศึกษาสูตรนี้มานานแต่ก็ยังไม่สามารถค้นคว้าได้ถ้าเราซื้อสูตรนี้จากนางได้มันจะไม่เป็นประโยชน์กับพวกเรามากหรือเจ้าคะ นอกจากนี้ตามความเร็วในการผลิตของนางเมื่อไหร่นางจะขยายโรงงานได้มันจะส่งผลต่อธุรกิจของเรามากทีเดียวการที่เราขอซื้อสูตรจากนางมันก็เพื่อประโยชน์ของนางเองบางทีนางก็อาจจะมีความคิดแบบเดียวกันกับเราก็ได้ เย่หญิงหญิงเอามือแตะกำไลหยกที่ข้อมือของนางและคิดอย่างหนัก ผู้ดูแลและสาวใช้คนข้างๆเริ่มเป็นกังวลเมื่อเห็นว่าเย่หญิงหญิงเงียบไป บทที่สามสิบสอง เจ้าคือคนที่ต้องได้รับการรักษา ซูหลี่เพิ่งซื้อมันหมูและของใช้จิปาถะตามถนนเสร็จหลังจากฝนตกหนักเมื่อสองวันก่อนเธอก็รู้สึกว่าจำเป็นจะต้องซื้อของใช้มากมายนึกถึงเด็กชายตัวเล็กน่ารักสองคนที่รออยู่ที่บ้านซูหลี่ก็เดินเลี้ยวมุมหนึ่งเพื่อไปที่ร้านขายขนม ทันใดนั้นเสียงดังโครมก็ก้องไปทั่วถนนทำให้ซูหลี่และคนรอบข้างตกใจ ซูหลี่เพิ่งก้าวออกจากร้านขายขนมก็โดนใครบางคนชนเข้าอย่างแรงขนมที่ยังไม่ได้ใส่ตะกร้าร่วงหล่นลงพื้น ซูหลี่รีบเก็บขนมที่ร่วงหล่นลงพื้นขึ้นมาและปัดฝุ่นออกจากห่อโชคดีที่ห่อขนมแข็งแรงขนมจึงไม่ได้ร่วงออกมา เธอโกรธจัดจนอยากจะโต้เถียงกับคนที่ชนเธอ เจ้าเดินเป็นหรือไม่มองไม่เห็นข้าหรือข้าตัวโตออกขนาดนี้ แต่พอเห็นผู้กระทำผิดนอนกองอยู่กับพื้นโดยไม่ขยับเธอก็โกรธจัดจนแทบจะพ่นไฟเธอเองเป็นผู้เสียหายยังไม่นอนกลิ้งกับพื้นเลยแต่เขากลับกล้าแกล้งนอนกับพื้นเหรอ เขาพยายามหลอกลวงเธอหรือเปล่ามาเลยสิใครกลัวกัน เฮ้ลุกขึ้นมาเร็วไม่อย่างนั้นข้าก็จะไม่เกรงใจเจ้าแล้วนะซูหลี่เตะอีกฝ่าย คนที่นอนอยู่กับพื้นยังไม่มีปฏิกิริยาใดๆผู้คนที่อยู่ด้านข้างมองมาราวกับว่าซูหลี่เป็นผู้กระทำความผิด สาวน้อยเจ้าทำให้เขาสลบไปส่งเขาที่โรงหมอเร็ว ใช่แล้วเจ้ายังจะรออะไรอยู่อีกถ้าเจ้ายังคงเฉื่อยชาเขาคงจะต้องไปรายงานตัวต่อยมบาลแล้วล่ะ เจ้ายังเด็กแต่เดินไม่ดูทางเลยเสียเปล่าที่มีตาคู่หนึ่งเสียจริง คนที่เดินผ่านไปมาบางคนเริ่มรู้สึกโกรธแค้นและอยากจะจับตัวซูหลี่ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่เสียตอนนี้ ซูหลี่พูดไม่ออก เธอจะบอกได้ไหมว่าเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ถ้าจะมีส่วนเกี่ยวข้องก็คือเธอเป็นผู้เสียหายต่างหาก อย่าแกล้งทำเป็นตายซูหลี่จ้องมองไปที่ชายวัยกลางคนที่นอนอยู่บนพื้น ชายวัยกลางคนยังคงไม่แสดงปฏิกิริยาใดๆซูหลี่รู้สึกว่ามันแปลกไปเล็กน้อยเธอจึงย่อตัวลงเพื่อจับชีพจรของเขาและเปิดเปลือกตาของเขาขึ้น เมื่อคนที่เดินผ่านไปมาเห็นท่าทางแปลกๆของซูหลี่พวกเขาก็ตำหนินางทันที ซูหลี่หันกลับไปจ้องมองพวกเขาอย่างดุร้าย พวกเจ้าเงียบกันให้หมดถ้าพวกเจ้าชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านนักทำไมไม่พาเขากลับบ้านไปด้วยล่ะ มันเกี่ยวอะไรกับพวกเรากันในเมื่อเจ้าเป็นคนชนเขาเอง ใช่แล้วใครบอกให้เจ้าอ้วนขนาดนี้จนไปชนเขาสลบกันเจ้าไม่รับผิดชอบเรื่องนี้ก็แล้วไปแต่ทำไมเจ้าถึงโยนความผิดมาให้พวกเรา แถมยังตัวใหญ่เธอถ้าเห็นคนเดินมาก็ไม่รู้จักหลบ ซูหลี่พูดไม่ออก พวกเขาเข้าใจเธอผิดก็ไม่เป็นไรแต่ทำไมถึงเริ่มโจมตีเป็นการส่วนตัวล่ะ การช่วยเหลือคนสำคัญกว่าเธอจะไม่ลดตัวลงไปโต้เถียงกับพวกเขา จากคำตัดสินของเธออาการหมดสติครั้งนี้เกิดจากน้ำตาลในเลือดต่ำโชคดีที่เธอซื้อขนมหวานมาไว้ก่อนหน้านี้ตอนนี้มันจึงมีประโยชน์แล้ว ข้าเป็นอะไรไปซุนหยวนกุ้ยค่อยๆลืมตาขึ้น เขาจำได้เพียงว่าเขาเดินมาที่ร้านขายขนมเพื่อซื้อขนมให้ภรรยาแต่ไม่ทันได้เข้าร้าน เขาก็โดนอะไรบางอย่างชนเข้าสุดท้ายเขาก็รู้สึกเหมือนภาพมืดลงและจำอะไรไม่ได้อีกเลย ซุนหยวนกุ้ยเริ่มคิดจะเป็นไปได้หรือไม่ที่หญิงนางนี้เป็นคนทำให้เขาหมดสติ ความคิดนี้ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เพราะหญิงนางนี้แข็งแรงอย่างมาก ต้นขาของนางยังหนากว่าเอวของเขาเสียอีก ถ้านางชนเขาแรงๆมันก็ไม่แปลกที่เขาจะหมดสติไป โชคดีที่ซูหลี่ไม่รู้ว่าซุนหยวนกุ้ยกำลังคิดอะไรไม่เช่นนั้นเธอคงต้องอาเจียนเป็นเลือดแน่ ขนมหวานที่เธอเพิ่งให้เขากินไปเมื่อครู่มันช่างไร้ค่าเสียจริง ซูหลี่พูดตามความจริงเจ้าน้ำตาลในเลือดต่ำจนหมดสติไป ซุนหยวนกุ้ยมึนงงเล็กน้อยน้ำตาลในเลือดต่ำมันคืออะไรกัน เขาคิดว่านางแกล้งพูดเพื่อปกป้องตัวเองและหาข้ออ้างที่ฟังดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือ เจ้ายังรู้สึกไม่สบายอยู่หรือไม่ซูหลี่ถาม ซุนหยวนกุ้ยกุมขมับแล้วพูดว่าข้ามึนหัวนิดหน่อยยังไม่มีแรงเลย ซูหลี่พยักหน้าและพูดว่าอาการเช่นนี้เป็นเรื่องปกติหลังจากนี้เวลาเจ้าออกไปข้างนอกให้นำของหวานติดตัวไปด้วย ถ้าเจ้ารู้สึกมึนหัวหรืออ่อนแรงเจ้าก็กินเพื่อหลีกเลี่ยงอาการแบบวันนี้ได้ ข้ารู้สึกเหมือนแขนขาชาเอวและหัวเข่าก็เจ็บ ด้วยเหตุผลบางอย่างซุนหยวนกุ้ยบอกอาการอื่นๆให้นางฟังหลังจากพูดออกไปเขาก็รู้สึกเสียใจเล็กน้อยทำไมเขาถึงไปบอกเรื่องนี้กับหญิงนางนี้กัน หรือว่าในใจเขาอยากจะกรรโชกทรัพย์นางไม่ แน่นอนว่าไม่ใช่แบบนั้นเขาไม่ใช่คนแบบนั้นถ้าเขาอยากจะกรรโชกทรัพย์ใครสักคนเขาจะต้องเลือกคนที่รวยแต่หญิงสาวตรงหน้าเขาดูยากจนกว่าสาวใช้ของเขาเสียด้วยซ้ำ อ้าปากให้ข้าดูหน่อยซูหลี่สั่ง ซุนหยวนกุ้ยอ้าปาก ลิ้นของเขาเคลือบสีขาวและมันเยิ้มนี่ไม่ใช่สัญญาณที่ดี ซูหลี่ยื่นมือไปจับชีพจรของซุนหยวนกุ้ยอีกครั้ง ผู้คนที่มุงดูต่างก็ตะลึง เกิดอะไรขึ้น นี่กำลังล้อเล่นกันอยู่หรือ ซุนหยวนกุ้ยมองดูสีหน้าจริงจังของซูหลี่และเชื่อฟังโดยไม่ดึงมือออก หลังจากการวินิจฉัยเบื้องต้นซูหลี่สรุปอาการว่าเป็นโรคหลอดเลือดในสมอง อาการของเจ้าค่อนข้างรุนแรงดูแลตัวเองให้ดีและใส่ใจในเรื่องอาหารการกินรวมถึงพฤติกรรมการใช้ชีวิตหลีกเลี่ยงความเหนื่อยล้าและโกรธ ไปที่โรงหมอหุ้ยเหรินซื้อยากินเพื่อขับไล่ความหนาวเย็นและทำความสะอาดหลอดเลือดเจ้ายังสามารถซื้อเจียวกูหลานมาต้มเป็นชาได้ มันจะช่วยให้อาการของเจ้าดีขึ้น ซุนหยวนกุ้ยมองดูท่าทางช่ำชองของซูหลี่แล้วสงสัยว่าตนเองป่วยจริงๆหรือเปล่า เขารู้จักร่างกายของตนเองดี ตอนนี้ร่างกายของเขามีพละกำลังมากกว่าวัวสิบตัวเสียอีกอืม ถึงแม้ว่าเขามักจะรู้สึกไม่ค่อยสบายอยู่บ่อยครั้งแต่มันก็ไม่สำคัญอะไร ตอนนี้นางกำลังทำให้สภาพร่างกายของเขาดูย่ำแย่เหมือนกับว่าเขากำลังจะตายสตรีอ้วนนางนี้ต้องพูดจาไร้สาระแน่ ข้าไม่เป็นอะไร ถ้าเจ้ามีเวลาเจ้าควรดูแลตัวเองดีกว่าน้ำเสียงของซุนหยวนกุ้ยไม่เป็นมิตร นายท่านข้ารับใช้คนหนึ่งวิ่งเข้ามา หลังจากพูดจบซุนหยวนกุ้ยก็ลุกขึ้นยืนแล้วปัดฝุ่นออกจากตัว นายท่านเกิดอะไรขึ้นขอรับข้ารับใช้เป็นกังวล ซุนหยวนกุ้ยบอกปัดข้าไม่เป็นอะไรหรอก แต่โดนหนูตัวหนึ่งโผล่มาชนเข้า ข้ารับใช้มองไปที่ซูหลี่ด้วยความโกรธเจ้าเป็นคนชนนายท่านของพวกเราหรือ ซูหลี่กลอกตาใส่เขาข้าแนะนำให้เจ้าไปล้างตาเสียก่อน เจ้าพูดว่าอะไรนะเสียงของข้ารับใช้สูงขึ้น ซุนหมิงอย่าหยาบคายเรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับคนอื่นซุนหยวนกุ้ยพูดกับซุนหมิง เมื่อซุนหมิงได้ยินคำพูดของซุนหยวนกุ้ยเขาก็หยุดพูด ซูหลี่พูดกับซุนหยวนกุ้ยอย่างจริงจังจำไว้ว่าต้องไปหาหมอ เมื่อซุนหมิงได้ยินดังนั้นเขาก็ลุกขึ้นยืนด้วยความโกรธเจ้ากล้าสาปแช่งนายท่านของข้าหรือข้าคิดว่าเจ้าต่างหากที่ต้องไปหาหมอ ซูหลี่กางแขนออกอย่างหมดหนทางมันยากจริงๆที่จะเป็นคนดีเธอได้พูดทุกอย่างที่จำเป็นต้องพูดไปแล้ว ถ้าเขาไม่เชื่อเธอเธอก็ไม่สามารถทำอะไรได้ อาการป่วยนี้ไม่รุนแรงมากนักแต่ก็ไม่ควรมองข้าม หากไม่ได้รับการรักษาที่ทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพ ผู้ป่วยอาจจะเกิดภาวะสมองเสื่อมเนื่องจากหลอดเลือดในสมองตีบและจะมีความผิดปกติทางการเคลื่อนไหวสติปัญญาและความจำจะลดลงส่งผลให้บุคลิกภาพเปลี่ยนไปอย่างรุนแรง มีเพียงสิ่งเดียวที่สามารถพูดได้เขาจะกลายเป็นคนโง่ อย่างไรก็ตามเธอก็ไม่กล้าพูดแบบนี้ต่อหน้าซุนหยวนกุ้ยถ้าเธอพูดออกไปเธอจะต้องถูกทุบตีแน่ เพราะท้ายที่สุดไม่มีใครชอบฟังคำว่าเจ้าจะกลายเป็นคนโง่